สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องตองพรพรหมครับ พบกับท่านผู้ชมเช้าวันนี้ 8 นาฬิกาครับ 13 มีนาคม 2568 นำเรื่องมาเล่าให้ฟัง 8 เรื่องครับ เป็น เรื่องราวข่าวที่อยู่ใกล้ตัวพี่น้องประชาชนที่สุด มีประโยชน์ในชีวิตประจำวัน ฟังรายละเอียดครับ เรื่องที่ 1 ครับ เมื่อวานนี้วันที่ 12 มีนาคม 2568 หลายพื้นที่ก็เกิดพายุฤดูร้อนนะครับ บ้านเรือนได้รับความเสียหายหลายพื้นที่นะครับ ตามที่เป็นข่าว วันนี้วันที่ 13 มีนาคม 2568 ระหว่างพายุฤดูร้อนด้วยนะครับ ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่ายังมีโอกาสเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนอกจากภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้ว ยังมีภาคอื่นๆที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับ พื้นที่ใดในระหว่างที่มีพายุฝนฟ้าคะนอง ฟ้าร้องฟ้าผ่าลมกระโชกแรงลูกเห็บตกนะครับ พื้นที่ใดเกิดเหตุนะครับ ขอให้ท่าน 1. ปฏิบัติตัวดังนี้นะครับ 1. อย่าอยู่ในที่โล่งแจ้งนะครับ เพราะอาจเกิดฟ้าผ่าได้นะครับ อย่าอยู่ใกล้ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงนะครับ อย่าอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เพราะว่า อันตรายครับ มาดูพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะได้รับผลกระทบ จากพายุฤดูร้อนในวันนี้ครับ เป็นข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ ที่ขึ้นข่าววันนี้ทาง เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยาเขาบอก แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัย นะครับ 13 มีนาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้ถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับ พื้นที่สีขาวจังหวัดใดสีขาวปกตินะครับ สีเหลืองมีความเสี่ยงปานกลางนะครับ ดูตามพื้นที่จังหวัดนะครับ สีแดงเสี่ยงภัยสูง ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสี่ยงภัยปานกลางนะครับ หลายพื้นที่มีโอกาสได้รับ ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงจาก พายุฤดูร้อน 13 มีนาคม 2568 ครับ เรื่องที่ 2 ครับ 13 มีนาคม 2568 วันนี้ครับ จังหวัดสงขลานะครับ ได้รับการโอนเงินช่วยน้ำท่วม ครัวเรือนละ 9,000 บาท 137,115 ครัวเรือน หากใครยังไม่ได้รับเงินนะครับ พรุ่งนี้มีการโอนอีกครับ จังหวัดสงขลาครับ พร้อมกับจังหวัดอื่นๆ พรุ่งนี้ 14 มีนาคมก็จะมีการโอนอีก หลายจังหวัดในภาคใต้นะครับ แล้วก็ มีจังหวัดสิงห์บุรีด้วย พรุ่งนี้ 14 มีนาคมนะครับ โอน 124,115 ครัวเรือนนะครับ ครอบคลุม 11 จังหวัด รวมทั้งจังหวัดสงขลา รายใดที่ยังไม่ได้รับวันที่ 13 วันนี้ด้วยนะครับ พรุ่งนี้มีจังหวัดนครศรีธรรมราช 29,959 ครัวเรือนนะครับ ปัตตานี 16,417 ครัวเรือน สงขลาได้เพิ่มเติมมาอีกพรุ่งนี้ครับ 58,135 ครัวเรือนนะครับ ยะลา 4,166 ครัวเรือน สิงห์บุรี 6 ครัวเรือนครับ ชุมพร 3,273 ครัวเรือน ตรัง 2 ครัวเรือน นราธิวาส 6,493 ครัวเรือน พัทลุง 4,017 ครัวเรือน สุราษฎร์ธานี 1,640 ครัวเรือน สตูล 7 ครัวเรือน พรุ่งนี้ 14 มีนาคมรอรับเงินโอน 9,000 บาท เยียวยาน้ำท่วมครับ โอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน 13 หลักนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ 2นำมาเล่าสู่กันฟังวันนี้ครับ เรื่องที่ 3 ครับ พรุ่งนี้วันที่ 14 มีนาคม 2568 อสม.รับเงินค่าบริการ 2,000 บาทนะครับ หักชกสอสม 389 บาท 60 สตางค์เพื่อช่วยสมาชิกเสียชีวิต 974 คนนะครับ ทายาทจะได้รับการโอนเงิน ภายในไม่เกินวันที่ 21 มีนาคม 2568 539,626 บาท 82 สตางค์ในกรณีหักจากสมาชิกได้ทุกคนในวันที่ 14 มีนาคมนะครับ แต่ถ้าหักจากสมาชิกไม่ได้ครบทุกคน ซึ่งสมาชิกมี 1,362,694 คนนะครับ หากหักไม่ได้ครบทุกคน วันที่ 14 มีนาคมนี้นะครับ หากไม่ได้ครบทุกคน สมาคมเขาก็จะโอนครั้งแรก 21 มีนาคม 68 ให้ทายาทไปก่อน เท่าที่หักได้ ส่วนที่เหลือจะตามหักจากสมาชิกและโอนอีกภายใน 90 วันนับจากวันโอนครั้งแรก ใครไม่ค้างจ่ายเดือนก่อนหัก 389.60 บาทนะครับ ชกส.สม.แห่งประเทศไทยครับ ใครค้างจ่ายเดือนก่อน หักหลายยอดกว่านี้ตามรายการที่ตนเองค้าง 14 มีนาคมพรุ่งนี้อสม.รับ 2,000 บาทนะครับ ใครคิดว่าเงินในบัญชีไม่พอหักนะครับ ยังสามารถฝากเงินเข้าบัญชีธกส.ที่จะให้หักภายในวันนี้โดยฝากไม่เกิน 6 ทุ่มวันนี้ นะครับ ในรูปแบบฝากที่ธนาคารธกส.ก็ได้ หรือโอนผ่านแอปเข้าบัญชีธกส.ที่จะให้หักก็ได้ ฝากไม่เกิน 6 ทุ่มวันนี้ยังทันครับ เรื่องที่ 4 ครับ การแจกเงินดิจิทัล10,000 เฟส 3 ครับ เมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2568 ประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจ มีนายกแพทองธารชินวัตรเป็นประธาน สรุปจะแจกเงินกลุ่ม 16 ถึง 20 ปีก่อน ผู้ได้รับสิทธิ์ก็คือผู้ลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐเอาไว้ และตรวจผลการลงทะเบียนจากแอปทางรัฐแล้วนะครับ เขาจะเปิดให้ตรวจผลนะครับ ไวๆนี่แหละ พอตรวจผลเสร็จใครเป็นผู้ได้รับสิทธิ์จะได้เงิน โดยจะได้เป็นเงินดิจิทัลนะครับ ใช้จ่ายกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ จะได้เงินในช่วงรอยต่อไตรมาส 2 ของปี 68 ต่อไตรมาส 3 ของปี 68 หรือพูดง่ายๆก็คือประมาณเดือนมิถุนาหรือกรกฎาคม 2568 นะครับ ได้เป็นเงินดิจิทัลใช้จับจ่ายใช้สอยกับร้านค้านะครับ จ่ายค่าไฟฟ้า ค่าเทอมค่าน้ำประปาไม่ได้นะครับ ส่วนอย่างอื่นซื้อได้กับร้านค้าได้ทุกอย่างที่ร้านค้าได้ ลงทะเบียนแล้วร้านค้านั้นได้เข้าร่วมโครงการมีอะไรขายในนั้น ซื้อได้ทุกอย่างนะครับ ส่วนสินค้าต้องห้าม ที่ไม่ ให้สามารถขายได้ในโครงการนี้ ร้านค้าที่ลงทะเบียนรัฐบาลจะไม่ให้ลงทะเบียนเองนะครับ ก็ไปซื้อไม่ได้อยู่แล้วนะครับ การลงทะเบียนร้านค้านะครับ จะเปิดให้ลงราวๆเมษาหรือพฤษภานะครับ ร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการนะครับ จะมีคนได้รับสิทธิ์ 2,700,000 คน หรือใช้งบประมาณ 27,000 ล้านบาทนะครับ ใช้ในเขตอำเภอตามที่ลงทะเบียนเอาไว้นะครับ อันนี้กลุ่ม 16-20 ปี ทีนี้ก็มีหลายคน สนใจว่าแล้วอายุ 21-59 ปีที่ลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐจะได้ไหมคำตอบครับรัฐบาลบอกว่าจะได้ แต่จะได้ในรอบต่อไปส่วนจะได้วันไหนยังไม่ทราบนะครับ เช่นเดียวกันกับ ผู้ ยังไม่ได้ลงทะเบียน แต่ไม่มีสมาร์ทโฟน กลุ่มนั้นรัฐบาลก็บอกว่าจะเปิดให้ลงทะเบียน ต่อไปครับ แต่ยังไม่ทราบว่าจะลงทะเบียนวันไหนครับ กลุ่ม 16-20 ปีก็รอรับเงินนะครับ ช่วงมิถุนา ถึงกรกฎา เพื่อจับจ่ายใช้สอย ผ่านแอปพลิเคชันนะครับ เบิกเป็นเงินสดมาไม่ได้นะครับ อันนี้ แจกกันหมื่นเฟส 3เป็นแบบนี้นะครับ เรื่องที่ 5 ครับ ช่วยชาวนา ปลูกข้าวนาปรัง เพราะว่าปีนี้ราคาข้าวเปลือกนาปรังตกต่ำ ชาวนาจะได้รับการช่วยครัวเรือนละ ไม่เกิน 10 ไร่จะได้ไร่ละพันสูงสุด 10,000 บาทนะครับ ผู้ที่มีสิทธิ์ได้เงินก็คือผู้ที่ปลูกข้าวนาปรังปีการผลิต 2567/68 นะครับ ที่ลงทะเบียนปลูกข้าวนาปรังเอาไว้แล้วนะครับ รอรับเงินนะครับ ส่วนผู้ที่ปลูกข้าวนาปรังไว้แล้วแต่ยังไม่ได้ลงทะเบียนปลูกข้าวรีบติดต่อลงทะเบียนปลูกข้าวกับสำนักงานเกษตรอำเภอหรือลงทะเบียนปลูกข้าวผ่านช่องทางออนไลน์นะครับแอปฟาร์มบุ๊กก็ได้นะครับ โดยผู้มีสิทธิ์ลงทะเบียนปลูกข้าวก็คือ ปลูกข้าวแล้ว 15 วัน แต่ไม่เกิน 60 วัน สามารถลงทะเบียนได้นะครับ โดยลงทะเบียนได้ภายในไม่เกิน 30 เมษายน 2568 ก็จะได้รับการช่วยไร่ละพันเช่นเดียวกันนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม เรื่องนี้ก็ผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการนบข.คณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการข้าวแห่งชาติแล้ว แต่ว่ายังไม่เข้าครม.ก็ติดตามข่าวกันต่อไปว่า จะเข้าครม.เมื่อใดครับ แต่อย่างไรก็ตามรัฐบาลก็แจ้งเกษตรกรชาวนาเอาไว้แล้วว่าใครปลูกข้าวนาปรังแล้ว ที่ยังไม่ได้ ลงทะเบียนปลูกข้าวให้รีบติดต่อลงทะเบียนปลูกข้าวภายในไม่เกิน 30 เมษายน 68 ครับ เรื่องที่ 6 ครับข่าวดีกำนันผู้ใหญ่บ้านครับ กำนันผู้ใหญ่บ้านสามารถกู้ธกส.ได้ 100,000 ครับ ส่วนสารวัตรกำนันแพทย์ประจำตำบลผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน กู้ได้สูงสุด 50,000 เมื่อวานนี้วันที่ 12 มีนาคม 2568 นะครับ ที่เพจธกส. BAC Thailand ได้ขึ้นข่าวครับบอกว่าสินเชื่อคนเก่งกำนันผู้ใหญ่บ้าน ภาคีเครือข่ายโอกาสดีสำหรับกำนันผู้ใหญ่บ้านและเครือข่ายนะครับโดยกำนันผู้ใหญ่บ้านกู้ได้สูงสุด 100,000 อัตราดอกเบี้ย 0.77% ต่อเดือนหรือ 9.25% ต่อปีผ่อนชำระเดือนละ 2,200 บาท 60 งวดนะครับ ในขณะที่แพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน กู้ได้สูงสุด 50,000 อัตราดอกเบี้ย 0.77% ต่อเดือนและหรือนะครับหรือ 9.25% ต่อปีผ่อน 1,100 บาทต่อเดือน 60 งวดนะครับใช้หลักประกันเงินกู้คือใช้บุคคลค้ำประกัน 2 คนเขาบอกว่ากู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวเงื่อนไขเป็นไปตามที่ธกส.กำหนดนะครับสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ธกส.ทุกสาขานะครับสำหรับกำนันผู้ใหญ่บ้านและเครือข่ายครับ อันนี้ก็เป็นข่าวดีที่ธกส.โพสต์ข่าวทางเพจธกส. BAC Thailand เมื่อวานนี้ครับ เรื่องที่ 7 ครับ เปลี่ยนที่ดินสปก.เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกรปี 2568 รัฐบาลตั้งเป้า 17 ล้านไร่ ครอบคลุมเกษตรกร 1.06 ล้านรายนะครับ ก็รัฐบาลเร่งขับเคลื่อนนโยบายในการจัดที่ดินทำกินแก่เกษตรกรให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินหรือสปก. 4-01 ให้เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรนะครับในปี 2568 ตั้งเป้า 17 ล้านไร่นะครับเกษตรกรสามารถนำไปต่อยอด เข้าถึงแหล่งเงินทุนสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีในระยะยาวนะครับสปก.ได้ปรับปรุงกฎระเบียบเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆโดยการดำเนินงานตั้งแต่ปี 2567 มีแผนดำเนินการประมาณ 500,000 รายสำหรับปี 2568 ตั้งเป้า 1.06 ล้านรายเพิ่มขึ้น 2 เท่าและต้องจัดทำให้เสร็จ 70% ของเป้าหมายในการรับคำขอนะครับ เกษตรกรผู้ใดนะครับที่ มีสปก. 4-01 แต่ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็น โฉนดเพื่อการเกษตร ติดต่อ เปลี่ยนที่สปก.จังหวัดนะครับ ข่าวดีครับ รัฐบาล ประชุมเมื่อ 11 มีนาคม 2568 มีมติครม.เห็นชอบลดค่าไฟกลุ่มเปราะบาง 4 เดือนครับ มกราคม 68 ถึงเมษายน 68 นะครับเงื่อนไขนะครับ ช่วยเหลือผู้ ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยสำหรับผู้ที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 300 หน่วยต่อเดือนนะครับ จะได้ลดค่าไฟ หน่วยละ 16.05 สตางค์นะครับ 4 เดือนมกราคม 68 ถึงเมษายน 68 นะครับ ได้แก่ผู้ที่ใช้ไฟฟ้าใน เขตพื้นที่ของการไฟฟ้านครหลวงนะครับ ผู้ที่ใช้ไฟฟ้าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยและผู้ใช้ไฟฟ้า กิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือ นะครับคาดว่าจะมีผู้ได้รับการช่วยเหลือ 21.30 ล้านราย รัฐบาลใช้งบประมาณในการช่วยเหลือ 1,700 ล้านบาท หรือประมาณ 425 ล้านต่อเดือนนะครับก็ ยินดีด้วยนะครับได้ลดค่าไฟลงหน่วยละ 16.05 สตางค์มกราคมกุมภามีนาเมษา 68 เป็นเวลา 4 เดือนครับ ยังมีเรื่องราวข่าวสารที่อยู่ใกล้ตัวพี่น้องประชาชนที่ช่องตองพรพรหมจะนำมาเล่าให้ฟังเป็นระยะระยะติดตามช่องตองพรพรหมไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ